สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเครื่อง DIY CNC แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ พอดีลูกค้าก็สั่งพวกอุปกรณ์ของผมไป ลองประกอบ ทีนี้ผมก็เลยไปถ่ายวิดีโอ ว่าการทำงานของเครื่องต่างเป็นยังไง นี่มาดูที่ตัว แกน Y นะครับ ซึ่งลูกค้าก็ใช้ รางสไลด์ที่เป็น ลูกบล็อกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบห้า มิล ส่วนตัวนี้เป็นแกน X ตัวที่หมุนๆอยู่นี้ก็คือบอลสกรู มีขนาด ยี่สิบห้า มิลเช่นกัน แล้วก็ รัน อยู่บนรางสไลด์ขนาด ยี่สิบห้า มิล ตัวนี้ก็เป็น บี เค ดี เอฟ ก็คือตัว support บอลสกรู ซึ่งมันจะช่วยการทำงานง่ายยิ่งขึ้น ก็คือการออกแบบต่างๆจะง่ายยิ่งขึ้น ถ้าเป็นมือใหม่ก็ จะขอแนะนำให้ใช้พวก บี เค ดี เอฟ support พวกนี้ มันจะได้ไม่ต้องไปกลึงพวกเบ้า พวก เอ่อสำหรับใส่ลูกปืนเข้าไปอย่างนี้นะตัวนี้เป็นรางสำเร็จเจาะรูอย่างเดียวแล้วก็ยึดได้เลย นี่ผมก็ลองรันโปรแกรมมาที่ดู ลองขับให้ดูว่ามันเคลื่อนไหวยังไง เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องแรกของลูกค้าพอดี ก็ได้ความรู้พวกนี้มาลองให้นี่คือบอร์ดที่ผม นำไปส่งนี่นะครับ ก็คือเป็นบอร์ดสามแกน แต่ละแกนก็จ่ายกระแสได้ประมาณสิบห้า ตัวนี้ก็จ่ายไฟด้วย หม้อแปลง เอ ซี ขนาด ห้าสิบ โวลต์ มาดูข้างล่างกันนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็น บอลสกรูขับแกน Y ขนาด ยี่สิบห้า มิลเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็ ลองใช้มอเตอร์ตัวเก่ามาลองประกอบดู นี่คือโฉมหน้าทั้งหมดของเครื่อง CNC ตัวนี้ ซึ่งก็ประมาณ หน้าตัดก็ ตัดได้เท่ากับไม้อัด หนึ่งแผ่นเลยนะ ส่วนตัวนี้ก็กำลังรันอยู่ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่เพิ่งหัดทำเป็นเครื่องแรก ก็จะมีปัญหาจุกจุกจุกจิกเล็กเล็กๆน้อยๆ ซึ่งมันก็สามารถนำเป็นครูของคนประกอบได้ โดยเกิดจากประสบการณ์โดยตรง ตัวนี้เป็นแกน X ใช้ รางสไลด์ขนาด ยี่สิบ มิล แล้วก็บอลสกรูขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสิบหก ตัวนี้ยังไม่ได้ลองกัดงานนะ ก็คือเราลองรันให้มันดูว่าการทำงานเป็นยังไงแค่นั้นเอง ซึ่งผลที่ออกมาก็ถือว่าน่าพอใจ แต่ว่าถ้าที่ ระดับความเร็วสูงๆ มันก็ยังสั่นอยู่ ก็คงต้องให้ทาง คน DIY นี่ไปออกแบบโครงสร้างให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้น โดยโดยทั้งหมดก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ที่คุ้มค่านะสำหรับ การออกแบบ แล้วก็ เราก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้การแก้ไขอะไรต่างๆ จากประสบการณ์จริงโดยตรง ตรงนี้ครับ อันนี้มาดูข้างใต้ของตัว โครงสร้างตัวนี้กัน ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นแกน Y ตัวนี้ก็มีราง สไลด์วางทั้งสองฝั่ง ขนาด ยี่สิบห้า มิล แล้วก็ยาวประมาณสักสามเมตรได้ โครงสร้างทั้งหมดก็เป็นเหล็กเชื่อม อันนี้ตัว support ด้านหลังเป็นแบบ เป็นแบบ floating นะฮะ ก็คือเป็น พี เจ ที เอฟ แบบ floating ตัว support ตัว support นี่ด้านนี้เป็นตัวแบบ fix ตัว support นี่มันมีข้อดีก็คือเราไม่ต้องไปนั่งออกแบบ หรือว่าเจาะรูอะไรต่างๆ พวกนี้มันสามารถที่จะ นำมาประกอบขึ้นได้ง่ายๆทำให้การออกแบบของเราง่าย เหมาะสำหรับมือใหม่นะ ถ้ามือใหม่ที่จะทำเครื่องก็จะแนะนำใช้ support สำเร็จรูปจะง่ายกว่า นี่ก็เป็นด้านหลังของแกน นี่ก็เป็นตู้ control กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันจะแยกอิสระแต่ละแกนโดยที่ บอร์ดตัวไดหรือตัวขับแต่ละตัวนี้สามารถที่จะขับ มอเตอร์ได้ถึง เจ็ด แอมป์ แต่ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือสามารถรับไฟ เอ ซี โดยตรง ตั้งแต่ สี่สิบถึงร้อย เอ่อ เก้าสิบกว่าโวลต์นะฮะ ใช้ตัวหม้อแปลงข้อดีอย่างก็คือมันไม่ ซับซ้อนเหมือน switching เพราะฉะนั้นการทำงานก็จะทนกว่า ที่มาดูโครงสร้างของเครื่องทั้งหมดกันทีนึง ลักษณะก็จะเป็นอย่างอย่างภาพที่เห็นใหญ่ แต่ก็ถ้าไปกัดพวกพลาสมาอะไรก็ต้อง modify นิดหน่อยก็น่าจะทำได้มากขึ้น โอเค ขอบคุณครับ